ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้นี่มาขีดโสมแดงใส่ฟักทองเด้อ หนึ่ง โสมแดง โสมแดง โสมแดงเขาดีจริง สอง อะมิโน โปรตีนพืช อันนี้ผมเขย่าใส่ขวดเลยเด้อครับเด้อซองหนึ่งนี่ เดี๋ยววิธีการใส่เด้อครับเด้อ มีโสมแดงมีอะมิโนแล้วก็มี อีมาเมกติน ยาฆ่าหนอนครับนี่อีมาเมกติน เบนโซเอตกลุ่ม6 <coughs> ครับอันดับแรกก็ อันนี้ผมเอาออกจากซองนะครับด้วยยาหนอน เป็นผงขาวๆเลยครับ ผงขาวๆ ใส่ประมาณ ถังนี้25 ลิตรครับนี่25 ลิตรเท่าใส่จัก4 ช้อนครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับขาหนอน4 ช้อนครับ4 ช้อน ฟักทองครับเป็นลูกแล้วเขาบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงครับ แต่เราเทน้ำให้มันไอ้อันนี้ละลายก่อนครับ เทน้ำลงไปให้ ยาฆ่าหนอนละลาย ละลายหมดแล้ว ละลายหมดแล้วเขาก็ใส่ อะมิโนครับ ใส่ขวดใส่น้ำ ขวดนี้มันใส่ได้ใส่เบิดซองเลยครับนี่เขาใส่ทีละช้อนเอา ช้อนหนึ่งก็ บ่เปลืองครับบ่หลายดอก เนี่ยครับช้อนหนึ่ง ประมาณช้อนก็กลัวกันเลยครับมัน25 ลิตร ผมว่าช้อนเดียวนี่ก็ดำเลยเด้ เอาช้อนครึ่งเอา ช้อนครึ่งฟักทองครับเป็นลูกแล้วครับ ช้อนครึ่ง ช้อนครึ่ง แต่นี่ผมเคยตวงนะครับนี่ฝานี่มันจะได้2 ช้อนพอดีครับ2 ช้อนพอดีอ่ะ โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืช เข็มฝานี่มัน2 ช้อนครับ ฝานี่2 ช้อน ฟักทองเขา เป็นลูกแล้วครับเขาใส่สัก ฝาครึ่งครับ หนึ่งฝา แล้วก็ครึ่งหนึ่ง พ่ออย่าใส่หลายนะครับเด้อ ฟักทองเป็นลูกแล้ว ก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำให้เต็มนี่แหละครับ 25 ลิตร เติมน้ำให้เต็ม 25 ลิตร เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ น้ำดำปื๋อเลยนี่ ใส่ช้อนครึ่งเอง อย่าใส่หลายนะครับเด้อ คันมันน้อยอยู่ก็ใส่จักช้อนหนึ่ง น้ำผสมน้ำใส่ขวด เพื่อต้องการเร็วครับ คันตักเป็นตอนน้อยๆ มันบ่ละลายง่ายครับ เนี่ย ใส่แค่สามอย่างนี่ก็พอครับ ฟักทองเขาใหญ่แล้ว เขาบ่ต้องฉีดยาแมลง ใส่แต่ยาหนอน หนอนมันเลียหน่วยครับ นี่ครับ ใส่ให้เต็มไปเลย เนี่ยครับ โอ้ย ใส่ได้โดนครับนี่ โดน ผมฉีดตั้งแต่ทั้งบักแตงทั้งฟักทองพร้อม เบิดเครื่องเดียวนึงครับ แตงกระจนติไหวนะครับ อย่าลืมครับ โสมแดง อะมิโน โปรตีนพืช อะมิโนโปรตีนพืช ถ้าพืชมีโปรตีนเข้าไปครับ มันก็แข็งแรงดีครับ โรคภัยก็บ่บังเบียดครับ นี่ครับ มันจะมีตอนน้อยๆ อยู่นี่ แต่เราเอาใส่ขวดแล้วเราเขย่าไว้ มันจะละลายดีครับ ตอนน้อยๆ อยู่นี่เราก็ใส่ช้อนหนึ่ง ครึ่งช้อนก็ได้ แต่ช้อนหนึ่งมันดำโพด ผมใส่แล้วครับ อย่าลืมไปยาฆ่าหนอนครับนี่ มันเลียหน่วย หน่วยบักแตง หน่วยฟักทองเฮาครับนี่ เลียหน่วยบักแตง หน่วยฟักทองเฮา มันก็สิผิวบ่งามครับ ก็มีแค่นี้แหละครับนี่ นี่ครับนี่ อย่าลืมแท้ๆ เด้อนี่ อีมาเมกติน เบนโซเอต กลุ่ม 6 ครับนี่ ยาฆ่าหนอนแน่นอนเลย ฉีดข้าวโพด ฉีดบักแตง บักถั่ว ฟักทอง ฉีดได้เบิดครับนี่ ยาฆ่าหนอนครับ ฆ่าหนอนโดยเฉพาะครับ แมลงบ่ตายเลยนี่ครับเด้อ มีแค่นี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งป่าฟักทองผมครับ ป่าฟักทองกำลังเป็นลูกแล้วครับ